แบงค์10อักษรแดงครับเพื่อนแบงค์10นะครับอักษรแดงนะครับใบละ50บาทนะครับของแท้นะครับเพื่อนๆก็บ่นกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยทำไมมันถูกจังนะครับใบละ50ถูกก็รีบเก็บสิครับเพื่อนๆถูกนะครับก็ต้องรีบเก็บนะครับถูกแล้วอย่ารอช้านะครับอย่ารอให้แพงนะครับพอบอกว่าเป็นใบละแสนเพื่อนๆก็จะชอบซื้อแต่พอบอกใบ50บาทเพื่อนๆก็ไม่สนใจนะครับสนใจตั้งแต่ยังถูกๆนะครับพอแพงๆค่อยว่ากันนะครับเก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับของพวกนี้ก็จะมีมูลค่าทำไมถึงมีมูลค่าเพื่อนๆก็ลองดูสิครับวันนั้นนะมัน10บาทนะครับวันนี้นะครับติดขายได้50นะครับเก็บให้ลูกให้หลานต่อไปเขาก็ขายได้ 200-300 ก็ว่ากันไปนะครับเพียงแต่ต้องรอเวลาไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้รวยเหมือนลอตเตอรี่ที่พวกเราซื้อกันอยู่นะครับ <laughs> ถ้าลอตเตอรี่พวกเราซื้อปุ๊บวันนี้เอาพรุ่งนี้รวยแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นว่านะครับไม่ได้รวยพรุ่งนี้นะครับแต่รวยระยะยาวนะครับเห็นไหมครับจาก10ขึ้นมาเป็น50แล้วนะครับมีมูลค่าจริงๆนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเลยนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับซื้อให้ลูกให้หลานนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อยากซื้อให้ลูกนะครับอยากซื้อให้หลานนะครับต้องมีหัวใจยิ่งใหญ่นะครับ คนที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับแต่ซึ้งจริงๆนะครับซึ้งจริงๆนะครับบอกเพื่อนๆเหมือนเราอยากจะเท่อะเราอยากจะเก็บให้ลูกให้หลานนะครับ ก็มัน10บาทอะเพื่อนแล้วมันก็ขึ้นแล้วครับขึ้นมาเป็น50แล้วครับเห็นไหมฮะ50ก็มีคนยอมซื้อแล้วนะครับถูกต้องไหมฮะแล้ววันหน้าถ้าเกิดเขาอยากจะซื้อ200นี่เราจะบังคับเขาได้ไหมฮะก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับแบงค์10บาทอักษรแดงนะครับวันนี้50แล้วนะครับเพื่อนๆจะรอให้ถึง 2,000 ก่อนค่อยซื้อก็ไม่ขัดใจครับ